การที่กัมพูชายิง ปืนคอเข้ามาเมื่อ2-3วันที่แล้วเนี่ยทำให้ประชาชนแถวนี้หวาดกลัวหรือว่า เขารู้สึกยังไงแล้วประเทศไทยควรตอบโต้ยังไงครับ
ไม่คือแบบนี้วันนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ หยุดยิง 72 ชั่วโมงแล้วผ่านมานะครับ ก็มีการยิงปืนคอมาที่เป็นข่าว เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ระหว่างเรากับกัมพูชาเนี่ยเรายังประมาทไม่ได้นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าฮุนเซนเนี่ย เขาไม่เคยรักษาสัจจะนะแล้วก็ คือทางเราต้องเตรียมพร้อมอ่ะที่จะตอบโต้ ตลอดเวลานะครับ ถ้าตราบใดที่ฮุนเซนยังเป็นผู้นำประเทศกัมพูชาอยู่
ครับแล้วอย่างถัดจากนี้เราเดี๋ยวพรรคเศรษฐกิจจะไปลงพื้นที่ที่ตรงไหนต่อครับ แล้วก็
ก็
กี่วันครับยังไงอย่างไรครับ
บริเวณจังหวัดตามแนวชายแดนนะครับ เพราะเราต้องการไป ดูสถานการณ์จริงๆนะฮะว่าวันนี้สถานการณ์เราเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ เราต้องการที่จะ